ดู MicroPython กันนะครับ Arduino นะครับที่เรียกว่าง่ายแล้วนะครับ MicroPython ง่ายกว่านะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะใช้ Mu Editor ในการเขียนโค้ดนะครับ เราก็จะมาติดดับนะครับหลอด LED หนึ่งดวงบนนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่าเราสามารถเขียน MicroPython นะครับ หรือภาษา Python นั่นเองนะครับ ในการควบคุมบอร์ด Microcontroller อี เอส พี สามสิบสอง ได้นะครับ ที่ได้ทำการลงเฟิร์มแวร์ MicroPython ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับอันดับแรกนะเราก็ต้องผนวก class library ที่ต้องการใช้งานก่อน ในที่นี้เราต้องการติดดับหลอด LED นะครับ ซึ่งตัวหลอด LED เนี่ยการควบคุมขา จี พี ไอ โอ เพื่อควบคุมหลอด LED นะครับ จี พี ไอ โอ ตัวนี้คือขา pin ซึ่งขา pin ตรงนี้จะเป็น class library นะครับที่อยู่ในแพ็กเกจของ Machine นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาผนวกแพ็กเกจ Machine เข้ามาก่อนนะครับ จากคำสั่ง Python from นะครับ นี่ครับ package machine นะครับแล้วก็ import นะครับ คราวนี้ import ก็อยู่ที่เราอยากจะดึง class library ตัวไหนเข้ามาใช้งานใน package machine นะครับ ในที่นี้ผมจะดึง pin เข้ามานะครับ แล้วผมก็จะมีการหน่วงเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาติดดับหลอด LED เนี่ยถ้าเราไม่หน่วงเวลาเราจะไม่เห็นสถานะของการติดดับนะครับ เราก็จะหน่วงเวลา ผมก็จะ import ตัวเกี่ยวกับเวลาเข้ามาด้วยคือ time นะครับ จากนั้นก็จะ loop ไม่รู้จบเลยนะครับ แล้วก็ทำการติดดับ คราวนี้เราจะอ้างถึงขาของตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะ pin พวกนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใน library pin นะครับ เราก็ต้องมองก่อนว่าเราจะใช้ขาไหนนะในที่นี้ผมจะใช้ LED on board ครับก็คืออยู่ที่ จี พี ไอ โอ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สร้าง object ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ LED นะครับ ซึ่งอ้างอิงไปยัง class library pin นะครับ เขาก็จะบอกแล้วว่าใช้ ไอ ดี ไหนนะคือ สอง นะครับ เพราะว่า LED บนบอร์ดตรงนี้อยู่ที่ จี พี ไอ โอ สอง นะครับ แล้วก็โหมดนะที่เราใช้งานโหมดเลยครับ แน่นอนครับโหมดของเราเป็น output นะครับ นี่ครับ pin จุดนะครับ นี่เป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เขียนคำสั่งยังไงก็อะไรครับ ใน library นะหรือ class pin นะครับ ที่เราอ้างอิงด้วย LED แล้วเนี่ยเขาจะมี method on off อยู่นะครับ เราก็นำมาใช้ได้เลย on ก็คือติดหลอด LED นะครับ off ก็คือดับนะครับ คราวนี้เราอยากหน่วงเวลานะครับ เราก็ time จุดเลยนะครับ sleep นี่ sleep นี่หน่วยจะเป็นอะไรครับ หน่วยจะเป็นวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าผมจะใช้ millisec นะครับ หน่วยจะเป็น millisec นะครับอ่าที่ห้าร้อยนี่ก็ห้าร้อยเช่นกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เราก็รันโปรแกรมดูเลยนะครับ นี่ครับหลอดดีก็ติดดับแล้วถ้าติดดับเร็วขึ้นนะครับ เราก็ลดเวลาลง นี่ครับ ลดเวลาลงแล้วนะครับ ก็ติดดับเร็วขึ้นนะครับ คราวนี้เราอยากจะดูว่าตอนนี้ให้พิมพ์คำว่าติดดับด้วยนะครับ เราก็ใช้คำสั่งพิมพ์ได้เลย นี่ครับ แล้วก็ คราวนี้คำสั่งพิมพ์ของ Python นะครับ หรือ MicroPython นะ ก็จะเป็นภาษา Python เหมือนกันนะครับ ก็ก็ใช้ single quote หรือ double quote ในการครอบข้อความได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ได้ให้เห็นถึงสองตัวอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ก็ขึ้น LED on off นะฮะ ถ้าเร็วไปนะเราก็ลดเวลาลง เพิ่มเวลาหน่วงนะ คราวนี้เราหน่วงด้วย sleep นะครับ นี่ ผมก็จะให้เป็น ศูนย์จุดห้า วินาที นี่ครับ ก็จะหน่วง ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างลักษณะการใช้งาน MicroPython แบบง่ายๆ คราวนี้เราอยากบอกว่าเราอยากจะติดดับ สิบ ครั้งแล้วจบการทำงานเราทำได้ยังไงครับ นี่ครับ เราก็ เอา while true มาไว้ตรงนี้นะครับ pass ก็คือไม่ทำอะไรนะครับ จากนั้นตรงนี้เรา สิบ รอบนะครับ ก็ for นะครับ i ใน range สิบ นะครับ นี่ครับ ติดดับ สิบ รอบนะครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรอีกแล้ว รันดูนะครับ จบแล้วนะครับ ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับอ่าถ้าเราอยากดูว่าตรง i นี่เป็นอะไรครับ นี่คือคำสั่ง loop ใน Python นะครับ แล้วก็ loop ถึงเท่าไหร่ print อ่า print i นี่ครับ หรือเราจะบอกว่า เขา นี่ก็ได้นะครับ นี่พิมพ์ข้อความดู ผมอยากให้เร็วขึ้นนะครับ จะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งาน MicroPython นะครับทางเราก็มีคอร์สสอนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นการใช้งาน MicroPython กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นี่เลยนะครับ ซึ่งตัวที่เราใช้ในการเขียนโค้ดก็เป็นตัวนี้เลยครับ Mu Editor นะครับ ก็คือง่ายมากเลยครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองไปดูรายละเอียดของคอร์สเรียนได้นะครับ โอเค วันนี้ก็นำเสนอเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ หนึ่งตัวอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับ